สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ผมยอดวอนเก่าๆก็จะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยาเฮงรู้เรื่องแม่น้องนาดา ก็พ่อปองนะครับพ่อปองให้เลขพี่หน้ามาบอก เข้ามาสามงวดซ้อน งวดนี้ก็ให้มาแล้วสามตัวหางเดียวงวดวันที่สิบหก ตุลาคมหกเจ็ดนะครับ เพื่อนเสียมาได้ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอมวลทั้งมวลกับนนทิยาแบ่งปันมาให้ ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อไว้ใจ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกัน ทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนเสียมาได้ยังได้ตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
แฟนช่องทุกคนนะคะวันนี้นนทิยามาตามแนวทางของพ่อป้องของแม่หวีนะคะ เลขผีหน้านะคะ เขามาสามงวดซ้อนนะคะงวดนี้ผีหน้าใหายสามโตหางเดียวนะคะเพิ่นว่าแถวบ้านเพิ่นซื้อเต็มหมดแล้วนะคะ แล้วก็เลขทูบเนี่ยจะเป็นของแม่หวีนะคะ จะเป็นตัวใดเลขผีหน้าไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเลยค่ะ เดี๋ยวพ่อถือมาสามงวดแล้วเลขเพิ่นใหายมาจากครู
โอ้ยน้ำน้ำ น้ำยังล่ะ น้ำน้ำน้ำมันย้ายเนี่ย น้ำเยีย สิว่าน้ำหกกับสิ
โอ้พอเห็นหน้าเพิ่นได้หวะ
มืดติดในเลยนะพ่อ
บ่หนูของใจว่าถือมาสามงวดนี่ไหม
แต่เจ้าอยู่กรุงละใส่บ่ถึงสามงวดแล้วเด้แต่เจ้าถึงงวด
แต่ละงวดมันมาจากครู
สองสองมีแต่สองคู่นี่
สองครูตลอด
เป็นเลขพระหรือเลขนักใส่
ผู้ได้ถามเขาอ่ะว่าน
แต่ว่าที่พ่อได้มานี่คือไอ้
แล้วผมหาซื้ออยู่เมื่อวานเลยบ่ได้ว่าอันบัดนี่แปดหนึ่งก็ได้ มันออกมาเจ็ด เจ็ดหนึ่งแปดเนี่ย ไอ้สามตัว
พระเจ้าให้สามตัวมาเป็นเจ็ดหนึ่งแปด หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด
บออันเขาเขามาสามงวดนี่เขาบนหรือเขาล่าง
เจ็ด
เขาล่าง
เขาล่าง
เขาล่างเขา
เขาล่างตลอด
อืม
แล้วแล้วงวดนี้เพิ่นให้ตัวใดมาแน่พ่อ
แล้วนี่แหละ เป็นเจ็ด ตรงแปดแปดหนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่งแปดนี่แหละสลับกัน
เจ็ดหนึ่งแปดแปดหนึ่งเจ็ด ในสามตัวหางเดียวมา
แล้วเลขเลขสองตัวตัดเอาในหันบ่
แต่ว่าแต่ว่าบัดนี้ มันบัดนี้พ่อว่าจะไปหาซื้อนี่แปดหนึ่งบ่มีขายแล้ว
บ่บ่บ่ ซื้อในตลาดแต่นี่ก็ยังบ่ค่อยมีที่ผมหาซื้ออยู่บ้าน
อืมลอตเตอรี่ก็บ่ใครมี
แปดหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งแปด
บ่บ่ใครมีบ่มีเลย หาซื้อบ่ได้เลย
เขาเลขเขา พันผมเดือนี่ออกเป๊ะเป๊ะเลยนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวงวดว่าหามันมาจังใดบอกไม่กันนะพ่อมันมาตัวใดงวดว่า
มาตัวข้างล่างเลยมั้งมันออกข้างล่างนะว่าหันตัวใดก็ได้ข้างล่าง หาเก้าตัวหาเก้า
งวดว่าหันเข่าข้างล่างแต่ว่าเขามาสามงวดแล้ว มันมันสิเข่าล่างตลอดบ่สามงวด
เขาล่างตลอดตามเขา
เอาแต่ว่าเลขคือมาสามตัวให้ตัดเอาบ่
เพราะว่างวดนี้เขาบอกว่ามันมีสามตัวงวดนี้สามตัว ถามเขาว่า เพราะว่าเขามายำใดบ่พลาดเพราะว่าหาซื้อยากเลข
อืม
อืม
ว่าเต้ามายังได้หาซื้อยากรอดครับ
เอามายามใดบ่พลาดเพิ่นว่าหาซื้อยาก
ตัวเลขเขาคือว่าเขาพันว่าผีหน้าบอกที่เลขสุด
เอา
เลขซุ้มเนี่ย
บอกไปบอกมาเรื่องผีหน้าบอกจ้ะบัดนี้หนูก็นึกว่าเลขมีที่มาอ๋อ เพิ่นสิบอก
นะบอก
ทุกเที่ยเพิ่นบอกสองโตบ่พ่อ
อืม
เพิ่นคือบอกเพิ่นก็ถือหาเก้า บัดงวดนี้บอกสามโตบ่
บอกสามตัว ว่ามัน เขาที่จะบอกที่เขาจะบอกนั่นผู้เขามาทกสย่างตลาด
ฮะ
อืม
พวกผู้ย่างตลาดมาทกสของเขา
เออ พี่ทั้งพี่ยังแจ้งโอ้งวดนี้บอกยังก่อน เพิ่นว่ายังก่อน
เจ็ดหนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งแปดแปด
ถือหลักที่แบ่งบางเงินนี่ ฮะ
ให้มันถือก่อน
แหมขออย่างเดียวให้มัน
ว่า
เจ็ด
คันคันคือมันดีรอด
เฮาเฮาก็ซื้อแล้วบอกเพิ่นโลดเลขจุดถูกบ่ข่อยบ่ข่อยถือทุกงวดแต่ว่างวดนี่จักสิถือบ่ถือแต่ว่าหั้งสิบอก
ตัวใด
อ่าห้าหนึ่งหก เลขจุดถูก
ห้าหนึ่งหก
มันสอบบอกตาข้างล่าง
มันมามันมาครับเลขเขาตามเป้าที่
มันสอบบอกตาข้างล่าง
ห้าหนึ่งหก
แล้วผมผมถือมือเศร้าที่
แต่ว่าเลขผีหน้านี่มันยังก็พอฮะ
ก็ยังว่า
เจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด
เจ็ดเจ็ดหนึ่งแปดแปดหนึ่งเจ็ด
เจ็ดหนึ่งแปดแปดหนึ่งเจ็ดเลขผีหน้านี่ ถือว่าสามงวดแล้ว
ที่พ่อกสโอ้ถามงวดเลย
เขาแซวแซวอยู่
อยู่อยู่กรมราชสายนี่เขาคือประจำนี่รอบปีมานี่
อันนี้อันนี้เลขคอย
พอสิบงวดผลยวนครับแต่ว่ามูยวนพวกกูจะบอกเจ้าดอกข้าวนี่โอ้
อืม
ไปซีนี่ไงมึงคนเฒ่าๆวะครับ
จ้า
ชื่อรถลาบักลาบริษัท นี่เลขซึ่งแม่บอกคือประจำ ผู้ละสองหมื่นผู้ละสามหมื่นเลยผู้ละแสนก็มี
เจ็ดหนึ่งแปด เจ็ดหนึ่งแปดเจ็ดแปดหนึ่งถ้าต้องตัดเอาล่ะ
ตัดให้เป็นสามคู
เออตัดออกมาได้สามคู่ไหมจ๊ะ
หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด
เจ็ดหนึ่งแปดเจ็ดแปด
แปดเจ็ดเออเจ็ดแปด
เลขผีหน้า
ต้องตัดไปสั้นเลข
ถือมาสามงวดแล้วงวดนี้ห้างเดียว
ทางเดียวพอหลอด
ที่ว่าทางพุ่นเต็มหมดแล้วมันบ่พอแถวบ้านเขาเจ้า
โอ้ผมมีผมมีระยะตลาดแถวท่อกสแล้ว
บ่มีขายแล้ว
อืม
เขาขายนั่งขาย
แล้วย่างตลาดนี่ก็เต็มมาแล้ว
เอาไปแย่นี่ก็ไปทิมนะ
เต็มแล้ว
อืม
มาซื้อวันนี้
จ้า
ผมยูทูบอยู่กันยังบ่มีเนาะ
เอาเดี๋ยวไปทิมไปอ่ะ
ตอนนี้เขาก็บอกไปเนาะหาเที่ยทางบ้านเพิ่นมันบ่เต็มเนาะ
อืม
ทางบ้านเพิ่นบ่เต็ม
พอยังล่ะคนซื้อพอยังล่ะ
อ่า
ถ้าเดี๋ยวเพิ่นขอซื้อได้ที่เป็นโชคลาภเพิ่นเนาะ
นี่เขาเนี่ยป้องคน
พอพอปองพอปอง
คนที่ย่างย่าง
อืมตอนนี้ปอง คือเอิ้นง่ายแท้
พอปองว่าเลขตัวนี้หาซื้อบ่ได้ แถวย่างตลาดเต็มหมดแล้วเลขผีหน้า
อืม
เจ็ดหนึ่งแปดเจ็ดแปดหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดหาซื้อได้ก็ซื้อเด้อค่ะก็จังมาแบ่งเพิ่นนำเพิ่นหาซื้อบ่ได้
ท่านหัวหน้ามีทั้งวันคำมาแก้ทั้งทั้งที่หาซื้อโลกเขา
ทางใดมีอัน ทางใดอันหาซื้อได้ก็
เลขสามตัวมันน่าจะซื้อได้ได้สามตัวสองตัวอาจจะบ่ได้
ซื้อเด้อพี่น้องเด้อ เลขสาม สองตัวก็ก็บ่แน่บางบางบางก็บ่อันบางบางก็บ่เต็ม พี่น้องท่านผู้ชม
เจ็ดหนึ่งแปดเจ็ดแปดหนึ่งเดี๋ยวสิสรุปใส่กระดาษ
ไอ้ดีเจ
วี
วันนี้คนว่า
อืม
ไม่ต้องดามดีวะคอยมักแปดนึงคอยว่าสิแหละเอ้ามันคือมาตรงกันแล้วมันว่า
โอ้ เลขมันเลยตรงกัน
เออ มันเลยมันตรงกันนะแต่ว่าที่คอยสื่อว่าสินะ
แปดหนึ่ง อันนี้เลขผีบ่แม่วี
อืม
อืมซุงวดเพิ่นคือถือข้างล่าง
เอามันออกข้างล่างเนาะ
เกิดก็จะสื่อตัดไปตัดมาเนาะแม่เนาะ
แล้วงวดนี้คือมีสามตัวบ่แม่นสิออกข้างบนบ่
เอากระซื้อตั้งข้างล่างข้างบน
เราเลขธูปแม่วีได้ตัวใดนี่มันสิมีเลขผีหน้าเลขผีหน้า เออมันเหมือดไหมกล่องเหมือด เลขผีหน้านั่นถือมาสามงวดงวดนี้เจ็ดหนึ่งแปดเจ็ดแปดหนึ่งสำหรับเลขธูปแม่วีน่ะเป็นหาหนึ่งหกนะคะ นะคะพอปองแล้วบอกหน่อยๆแล้วไปเอารถแล้วเพิ่นสิเพิ่นขายของหมดแล้วเพิ่นสิกลับบ้านนะคะ
อย่าใส่ไปจิบขยะแล้ว
เจ็ดหนึ่งแปดเจ็ดแปดหนึ่งเลขธูปแม่วีน่ะ ถือประจำเพิ่นว่าหาหนึ่งหกนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลตัดเอาเด้อพี่น้อง
ครับตัดออกเด้อครับเด้อ
ตัดเอาพี่น้อง
พี่น้องคิดว่าจะลงทุนเลยลองตัดเบิ่งครับตัดไปลงทุนเบิ่ง
เลขพ่อปองนะคะเลขปีหน้าบอกเจ็ด เจ็ดหนึ่งแปดเจ็ดแปดหนึ่ง
อาจจะเป็นโชคลาภ
ได้เลย
เลขทูปแม่หวีห้าหนึ่งหกพี่น้อง
มีอะไรที่ว่า
บาทหนึ่ง
เด้อซื้อตัดไปตัดมาเด้อพี่น้อง
ได้หาหนึ่ง
ฮะ
หาหนึ่ง
ฮะ
พี่น้องเด้อ
ถ้าตรงก็เลขคอยก็ซื้อ ข้างล่างข้างหลังอ่ะ
มันกับ
วันนี้มือนี้คือคืนว่าจะพี่น้องคือคืนในตลาด
มากคล้ายๆกัน พอดีวันอาทิตย์รถหลายคนหลาย
ขอบคุณแม่หลายๆเด้อก็ให้แนวทาง
ตัดหน้าตัดหลังมันสิเป็นเจ็ดแปดเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่ง เนาะคันตัดข้างหน้าข้างหลังมันจะเป็นเจ็ดแปดเจ็ดหนึ่งหนึ่งแปด
แม่น เอาพี่น้องตัดออกเด้อครับเด้อ
เอาเก็บไปบอกตามเขา หาเขาอยู่ปากเพื่อเพื่อแผลมันเลย มันไม่มีเบิด
อ้าวขอบคุณขอบปองหลายๆเด้อ เอฟ ซี โซมันกันแนวทางของพ่อนะคะ เลขผีนานะคะ
ครับครับครับไปขนาด
ครับก็หวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทิยา ได้สรุปเลขของพ่อปองนะครับสำหรับผมไทยคลิปนี้สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ พ่อปอง เลขผีหน้าบอกเข้ามาสามงวดซ้อน สามโตหางเดียวงวดวันที่สิบหก ตุลาคมหกเจ็ดนะครับเพื่อให้หมายเลขผีหน้าให้ เจ็ดหนึ่งแปด แปดหนึ่งเจ็ดนะครับตัดเป็นสองตัวเป็นหนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่ง สองตัวเป็นเจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งแปดนะครับ สำหรับเลขเลขธูปหาหนึ่งหกนะครับ ไปกับบนล่างนะครับเป็นแนวทางสื่อสลากกินแบ่งของรัฐบาล ก็หวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินฟังแล้ว สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ขอยุติเพียงส่ำนี้พบกันนี้ในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ก็โชคดี สวัสดีครับ